สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียใหม่ๆมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นการพ่นสีด้วยกระบอกฉีดยานะครับ นี่นะครับก็เป็นแผงที่ผมได้ทดลองฉีดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นรอบแรกนะครับ ที่ผมได้ทดลองฉีดนะครับ ยังไม่ได้ซ้ำรอบสองนะครับ อันนี้รอบแรกครับ ถือว่า เรียบเนียนพอใช้ได้เลยนะครับ ยังไม่ได้ซ้ำนะครับ ถ้าซ้ำอีกทีคงจะเนียนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการผสมสีกันก่อนนะครับ ว่าผมผสมยังไงนะครับ ขั้นตอนการผสมสีก็ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ใช้เป็น สีน้ำนะครับ เทสีใส่ถังลงไปเลยครับ นี่นะครับ ผมก็จะเทสีใส่ลงไปที่ 1,000 ml นะครับ แล้วก็ จะใส่น้ำเข้าไปที่ 1,500 ml นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเขย่าให้เข้ากันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดู ถังฉีดที่ใช้นะครับ ต้องเป็น ถังที่ เป็นหัวทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นหัวพลาสติกเขาจะฉีดไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นหัวทองเหลืองนะครับ ฝอยที่เราฉีดจะออกดีกว่าที่เป็นพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เราก็ปั๊มลมนะครับ ไปใช้งานได้แล้วครับ นะครับ ก็หลังจากผสมมาเรียบร้อยนะครับ ทดลองฉีดเลยครับ นี่นะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็ฉีดไปเลยครับ นี่นะครับก็เป็นรอบแรกนะครับที่ ฉีดไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับยังไม่ได้ซ้ำครับ เดี๋ยวเรารอแห้งสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะซ้ำแล้วจะนำมาให้รับชมนะครับ รอบสองครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมพ่นเก็บสีรอบ2นะครับ เป็นไงครับ นี่แจ๋วเลยนะครับ เรียบเนียนเลยนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นไอเดียใหม่ๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับวิธีการพ่นแบบนี้นะครับ เราสามารถนำมาฉีดพ่นสีเองได้เลยแบบง่ายๆนะครับ สะดวกด้วยนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทดลองทำกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ